สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำคลิป กันนะครับ ห่างหายไปหลายวันเหมือนกัน จากที่ถ้าใครติดตามใน เพจนะครับ หรือใน Facebook ส่วนตัวจะเห็นตัวนี้ครับ มีของมาส่งครับผม จาก neornee tactical เป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ผมว่าผมเสียตังค์กับเพจนี้ไปเยอะเหมือนกันนะครับ แน่ เป็นอันนี้นะครับ เป็น กันลื่น สำหรับ ปืนโพลิเมอร์ วันนี้เรามี น้องเล็กล่าสุดนะครับแต่ตัวไม่เล็ก โอเค ดูในแบบกันดีกว่า ขออนุญาตเคลียร์ปืนนะครับ จับปืนทุกครั้งนะครับ โอเคครับ ปืนปลอดภัยครับขออนุญาตถอดไฟฉายก่อน โอเค วันนี้ผมจะมาติดกันลื่นสำหรับเจ้าตัว19 Gen 5 นะครับ ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะว่า ยังไง เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันก่อนดีกว่า ครับ ถ้าใครสนใจนะครับตัว กันลื่นตัวนี้นะครับ ติดต่อไปที่เพจ neornee tactical ได้นะครับถ้าใครอยู่ ใกล้ๆก็ร้านเขาอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ อยู่ที่ สันกำแพงเชียงใหม่นะครับไปดูกันได้ อันนี้ผิวที่ผมเลือกมานะครับเป็น ผิวยางนะครับ ในผิวตรงเนี้ยมันมีทั้งเป็นแบบผิวกระดาษทรายครับเหมาะกับพวก นักกีฬาที่ต้องการความหนึบ กริป ดีๆนะครับ ตัวผิวกระดาษทรายผมเคยรีวิวไปแล้วลองไปดูในคลิปเก่าๆนะครับผม ตัวนี้เป็นผิวยาง เหมือนกับที่ผมใช้กับตัว Glock 43 ผมก็ใช้ผิวนี้นะครับเพราะเวลาพกแล้วมันไม่ถูตัวแล้วก็ เวลาโดนเสื้อผ้าแล้วมันไม่เป็นขุยนะครับ ถ้าเป็นตัว ผิวกระดาษทรายเนี่ย โอ้โห เสื้อผมนี่เป็นขุยเลยนะครับตอนใช้แข่ง IDPA เนาะ เสื้อนี่เป็นขุยเลยตรงเอวนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาติดกัน ก็ ปืนเรานะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเอาเฉพาะเฟรมแล้วกันนะครับ จะได้ดู ปลอดภัยด้วยนะครับ ติดที่เฟรมนะครับ ก็เดี๋ยวเรานี่ก่อนเลยเอาชิ้นใหญ่ก่อนเลยครับ นะครับแกะมา อันนี้ยังไม่ใช่เป็นตัวกาวที่ติดกับตัวปืนนะครับ โอ้ติดมาดีมากเลย นี่ลอกมาไม่มีขาดเลยเนี่ย เราใช้กาวอะไรเนี่ย เจ๋งอะชอบ ไม่ชอบไม่ซื้อไม่ใช้ทุกกระบอกนะเนี่ย1911 1911ลูกซอง43 19เฮ้ยเหลือ Shadow เดี๋ยวขอเอาของ Shadow มา อีกอันหนึ่ง โดนแน่นอน ใช้ดีจึงบอกต่อครับ แล้วเราก็ลองเล็งดูก่อนก็ได้นะครับว่า มันจะลงตำแหน่งตรงไหนนะครับ นะครับ ก็ลองเล็งดูนะครับว่า มันจะลงตรงไหนนะมัน นะครับ ก็เล็งๆดูก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยแปะ ลงไปนะครับ ก็มันจะมีกาวนี้ ที่ผมเคยแปะแล้วลองลอกออกเนี่ยมันก็ลอกออกง่ายนะมันก็มีพอมีเศษกาวอะไรติดแล้วก็แปะๆดึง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 มันก็หลุดออก ง่ายนะครับไม่เป็นแบบคราบเหนียวเหนียวเนอะๆเหมือนที่แบบเราเอา แล็กซีนหรืออะไรแปะ ไม่มีนะครับ ไม่ทำลายผิวปืนด้วยglock 43ผมแปะตั้งแต่ ซื้อมาเลยนะครับ ลองแอบลอกดูเนี่ยเหมือนปืนใหม่เลยอะ ผมก็เลยว่า เดี๋ยวแปะอันนี้ด้วย กระบอกนี้ไม่เคยยิงสักนัดเลยนะครับ เดี๋ยวแปะไปเลยถนอมผิวเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกปี2ปีเดี๋ยวลองแกะดู มันจะใหม่เหมือนตอนนี้ไหม มันจะใหม่เหมือนตอนที่เพิ่งซื้อมาไหม นะครับ ผมว่าผมพูดเยอะไปแล้ว แปะดีกว่า นะครับ ขออนุญาตเล็งก่อนนะครับ เสริมหล่อให้ ลูกชายเราหน่อย ผิวกาวเขาดูดีจังเลย ก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมอันนี้ลอง แปะจาก ฝั่งข้างบนก่อนนะครับตรงขอบตรงที่ ล็อกสไลด์นะครับ ก็ค่อยๆกด ไล่ไปนะครับ ก็ค่อยๆไล่ ถ้าไม่พอดีก็ดึงนิดได้นะครับดึงลอกเนี่ยไม่เป็นคราบกาวนะครับ จะใช้เวลานิดนึงฮะ นั่งทำใจเย็นๆช่วงนี้ก็ ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว <laughs> อยู่บ้านกันก็ ลองดูนะครับแต่ของผมยังมาทำงานอยู่นะครับ ก็ค่อยๆแปะนะครับ ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวเราพับมาด้านนี้แล้วก็เอาฝั่งนี้แปะทับลงไปนะครับ ครับผม <laughs> สวัสดีครับพี่ เข้าเฟรมด้วย
ยากเดี๋ยว หาของไม่เจอเลยโฮม
ครับผม ก็ ค่อยๆไล่ไปนะครับ ก็ถ้ามีอะไรแข็งๆก็ขูดๆก็ได้ฮะต้นเล็ก รูด โอเค ของผมติดแล้วนะครับ ประมาณนี้ นะครับ โฟกัสนิดนึงโฟกัส เดี๋ยวตรงนี้มันยังไม่สนิทดีเดี๋ยวลอง จะเอาไดร์เป่าผมเป่าให้มันนิ่มๆนะครับแล้วก็ กดให้มันติดเนาะ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของตัว กริปตรงนี้ โอเค ต่อชิ้นที่เหลือนะครับ อันเล็กๆอันนี้ก็น่าจะ ตรงนี้นะครับ สองข้าง ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่ ก็เข้าใจทำเนาะ ตรงนี้อยู่ตรงไหน อันนี้อยู่นี่ โหชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาหมดเลย มีการลื่นตรงพักนิ้วแล้ว นี่นะครับ จึ๊บ โอเคเลย อีก2ชิ้น อยู่ตรงไหนเนี่ย น่าจะไว้แปะสไลด์ คิดว่านะครับ น่าจะแปะสไลด์ขนาดใกล้กัน เวลาคีบ แต่ตัวนี้ของผมมันเป็นตัว FS นะครับ มี Front Serration ขอไม่แปะแล้วกัน เนาะ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวลอง ดูตัวหลังนิดหน่อย จะไล่ได้ไหม โอเค ได้อยู่ นะครับ เดี๋ยวลองกลับบ้านจะเอา ตัว ไดร์เป่าผม ลองไล่ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ เหมือนไปทำ stripping เลย พูดถึง stripping มีผิวแบบ stripping ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถสั่งลวดลายได้ด้วย แต่ผมเอาเป็นแบบธรรมดาแล้วกัน ลวดลายไม่คิดไม่ออกว่าเอาลวดลายอะไรดี แต่แบบลวดลายที่เขามีอยู่แล้วก็ลองดูก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับผมเสริมหล่อให้เจ้ากับ Glock 19 Gen 5 FS ตัวนี้นะครับ ด้วย เทปกันลื่น นะครับก็ เดี๋ยวถ้า พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ตัวกันลื่นอันนี้เนาะ ก็คลิปเก่าๆผมก็เคย ให้ ข้อมูลไปแล้วยังไงฝากไว้อีกทีนึงแล้วกันนี่นะครับเพจนี้เลย neornee tactical นะครับกันลื่น สำหรับปืนโพลิเมอร์จะ Glock จะ SIG จะ cz ลองสอบถามไปที่ร้านได้เลยนะครับว่า รุ่นนี้มีไหมมีของเลยไหมหรือถ้าไม่มีต้องรออะไรยังไงก็ สอบถามได้นะครับเจ้าของใจดีมากคุยเล่นสนุกสนานได้ เฮฮาดีครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าสนามยิงปืนเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปทดสอบยิงเจ้าตัว Glock 19 กันดูนะครับตั้งแต่ซื้อมานี่ยังไม่ได้ยิงเลยสักนัดนะครับ ก็ อยากยิงแล้วอ่ะ เนาะ ก็ถ้าช่วงนี้ว่างๆก็ ดูคลิปเพลินๆไปก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วก็ผมฝากกลุ่มพูดคุยกันอยู่ ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะครับ เป็นกลุ่มพูดคุยขายของก็ได้อะไรก็ได้นะครับคุยกันสนุกๆนะครับผม ก็ไปแล้วครับได้เจอกันใหม่ ครับสวัสดีครับ